สวัสดีค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ก็จะมีฝนตกปรอยๆลงมานะคะ ทุกคนวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปวัดนะคะ
Okay.
เนื่องจากพายุโนอึลนะคะ ก็ยังได้รับอิทธิพลอยู่เนาะก็ทำให้ฝนตกปรอยๆนะคะ เราจะไปวัดกันโดยขี่มอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็จะมีไร่มันสำปะหลังนะคะทุกคน วันนี้เราเดินทางไปวัดโดยมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่ามันมีฝนตกนะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ ก็เลยไม่สะดวกเท่าไหร่ นี่นะคะ กระติบข้าวเหนียว วันนี้อาหารที่ไปวัดก็เป็นอาหารแห้งนะคะ อันนี้เป็นไร่อ้อย นี่นะคะ ถนน บรรยากาศชนบทชนบทนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยวเข้าสู่ที่พักสงฆ์พุทธิลาวัณย์นะคะ บรรยากาศหลังฝนตกปรอยๆนะคะ ฝนตกมาหลายวันนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนตกตลอด ตอนนี้ก็พายุก็เริ่มสลายตัวแล้วนะคะ ก็ยังมีฝนตกปรอยๆอยู่ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีคนมาวัดหรือเปล่านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีความเป็นธรรมชาติ มีความร่มรื่นอยู่มากเลยนะคะทุกคน ค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำบุญนะคะ ก็ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังมาวัดกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะมาน้อยลงเพราะว่าฝนตกนะคะ แต่ก็ยังมานะคะ นี่นะคะไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะยกตัวอย่างอาหารพื้นบ้านที่นำมาวัดนะคะ ก็จะมีประมาณว่า ต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงปลา แกงผัก แล้วก็จะเป็นพวกส้มผักเสี้ยน เป็นไก่ย่าง ปลาย่างนะคะ แล้วก็จะมีซุปขนุน มีส้มตำด้วยนะคะ ผลไม้ก็จะมีกล้วย มีมะละกอนะคะ จะประมาณนี้นะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะทำพิธีไหว้พระนะคะ แล้วก็กรวดน้ำรับพรนะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบริเวณที่พักสงฆ์นะคะ อันนี้เป็นชลประทานนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยสะทด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมการเดินทางมาทำบุญที่วัดนะคะ ที่สำนักสงฆ์พุทธิลาวัณย์นะคะ ก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วโอกาสหน้าจะพาทุกคนมาชมกิจกรรมต่างๆของวัดนะคะ สวัสดีค่ะ
Wow.